สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหมงปลายสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ซาซิมิแซลมอนพี่น้องปลาส้มปลาส้ม กับน้ำจิ้มมื้อนี้ถ้วยน้อยครับเอามาสองถ้วยเบิ่งพุ่นน้ำจิ้มก็ได้ <laughs> ลาดลาดมันก็นะโอ้ยสีงามขนาดพี่น้องปลาส้มเอามาเอาหอมอันนี้มานำ เขาเอิ้นหอมหยังครับ หอมหัวใหญ่นี่แหละเอามากัดน้ำพริกหน่วยพร้อมถั่วลันเตาพี่น้องผักกรอบแล้วก็ผักสะระแหน่ ผักหอมมานำเอามาบ่เว้าหลายอย่างห่างครึ้มแจ้งครึ้มแจ้งอยู่มื้อนี้ <laughs> อาจสิบ่ สบายตาปานใดบางเทื่อแดดมาทางหลังแจ้งจ้าแห้งนะครับคันครึ้มก็ซ้ำนี่ก็พอดีเอา มา เบิ่งพี่น้องลองตัวนี้ แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวบ่ได้เอาวาซาบิมาพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำบ่าวท้าว เมนูถนอมแขว ใส่แบบนี้ อืม ซาชิมิแบบใดวะติ <laughs> แบบนี้ละพี่น้อง อืม ใส่ตะเกียบบ่ถนัดปานใดพี่น้อง มันเป็นจั่งใดแหละ อืม ซาชิมิสูตรสด ใส่เข้าไปโลดพี่น้อง อืม หืม จักสิใส่อันใดวะติ แบบนุ่มละมุนเลย นุ่มแขวดีพี่น้อง อื้อหือ อืมบ่หม่อมจากสด <coughs> อืม ผักบัวคักนะ อืม อืมผักอันนี้พอดีแซ่บ อืม อืม เอามาไฟหนึ่งพี่น้องเนี่ย น้ำจิ้มจวดแห้ง กัดปึกพริกหน่วยใส่พร้อมเมื่อย ปลาบ้านเฮาเนี่ย คันสิเอามาเป็นตอนแบบนี้บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องคั่นมดแดงก่อน มื้อนี้บ่าวท้าวเอามา เครื่องตัว โอ้ยพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเบิ่ง กวางเอเล่เลย ยังกวางเต็มที่อยู่ แนวใดมันแซ่บจัดโลดพี่น้อง อืม ใส่ผักสะระแหน่เข้าไปนำ มันสิ เขาเรียกมันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิกลมกล่อมเข้ากันนะสำหรับบ่าวท้าวนะ พี่น้องบางท่านว่ามันก็ต้องกับวาซาบิ ก็แม่นพี่น้อง <laughs> แต่บ่าวท้าวสู้บ่ได้ อืม มันส่วนนี้เด้อ เอาลงคนนี้ก็ได้ อืมยำนุ่มแขวดี <laughs> กินนุ่มแขวในจังมือเนาะพี่น้อง อืม บ่ข้นแห้งพอดี อืม จวดจ้าดครับ ปื้ย นี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นว่าปลาส้มมาเด้ <laughs> ปลาส้มบ้านบ่าวท้าวครับห่วยหักกับบักพริกหน่วยแหล้ว <coughs> อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กิน คันเผ็ดมาแล้วมันก็มารัดกันโลด เฮ็ดแนวใดเนาะ อืม เอาให้มันคักโลด อืม เผ็ดตาดำตาแดง แต่ว่าก็ใส่ลงไปโลด <laughs> เบิ่งเนื้อมันพี่น้องอุ้ย พี่น้องว่าเอาไปลาบมันครับ <coughs> บ่าวเฒ่าว่ามันคือบ่ โอ้ เดี๋ยว มันเผ็ดพี่น้อง <laughs> เผ็ดแต่ว่าหักกัดบักพริกใส่ว่าติหืม จักเว้าแนวใดเนาะ บ่มัน มันนั่นพี่น้อง มันต้องฮ้อนวาบวาบ อืม ฮ้อนในปากวาบวาบ ความแซ่บเนาะพี่น้อง อืม ย้อนว่ากินผักอันนี้บ่จัก อืม แม่นอีหลี ใช่แล้วเนี่ย อืม โอ้ คักหลาย อืม ใส่เข้าไป อืม บ่กินซะแล้วเนี่ย มันบ่จวด <coughs> บ่ฮ้อนในปากเลย แสดงว่าเป็น มันออกฮ้อนในปากเป็นน้ำสะระแหน่ เพราะว่านี่มันเผ็ดอยู่แล้วเด้พี่น้อง ป๊าด อ้าว เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอา เรียบร้อยเครื่องตัวนะครับ เครื่องตัว สดสดแซ่บๆเนื้องามๆนะครับสีงามๆ บรรยากาศใต้ห่มม่วงอาจสิบ่สบายหูสบายตาปานใดนะครับเพราะว่าหยัง เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็มืด นะครับเพราะว่า มันมีขี้ฝ้าไหลไปไหลมาเดี๋ยวก็มาบังก้อนเมฆ <laughs> เดี๋ยวก็บังไอ้ เดี๋ยวก็ไหลออกนะครับ มันก็เลยเห็นให้เป็นวูบๆวาบๆจังหน่อยเอาก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมุมมองนี่ เงาม่วง นะครับใส่หมองเงาม่วง ใส่หมองก้ม่วง ขั้นสิไปทางทางนอกเบิ่งแดดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแดดทางหลัง ช่วงนี้บ้านบ่าวท้าวแดดหลายอ่าก็ เป็นบรรยากาศนะครับธรรมชาติ เฮาควบคุมบ่ได้นะครับสิ่งที่เฮาควบคุมบ่ได้คืออ่าเรื่องของธรรมชาติฝนฟ้าอากาศ บางมื้อก็ตกบางมื้อแดดเปรี้ยงๆก็ตกเอ้า บ้านพี่น้องก็คือสิเป็นคือบ้านบ่าวท้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ้านบ่าวท้าวนี่ แต่ว่าตะเว็นขึ้นนี่แจ้งโลดนะครับ ตะเว็นตกนี่มืดโลด เอา <laughs> คันบ่ไต่ไฟ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ